แต่ผมบอกว่าไอ้ตัวนี้มันออกแบบล่อมาให้พอดีจมูก เฮ้ย
สารป้าแตงอ่ะ
แม่ง
ไม่ได้ลองนี้อย่าเพิ่งขอลองขอลองเอ้ยมันพอดีเลยจริงๆทุกคน
มันนวดได้มัน
ขอลองน้องวี
เฮ้ยเฮ้ยผมบอกใครง่วงใคร
กามินทำบ้างแล้วเนี่ยดูสิ
เฮ้ยเฮ้ยใคร
กามิ
ใช้แบบ
น
ไม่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 ใครง่วงตอนนี้กูบอกเลยหลับอ่ะพูดจริงนะเว้ยใครง่วงตอนเนี้ย
แล้วเนี่ย อันนี้คือ
อ๋อ
อันนี้คือปกติอันนี้ได้อันนี้คือแบบที่สองใช่ไหมท่าเล่นแบบที่สองใช่ไหม
สปา
แบบว่าล่องแก้มอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
คือใครง่วงตอนเนี้ย
ทุกคน V-line
อ่ะ
เออ
เฮ้ยพี่
เออว่า
ใครง่วงอ่ะ
วีไลน์
ได้ใช่ไหม
ร้อย ร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบเก้าบาท
ร้อยหนูได้ร้อยสี่สิบสาม
เฮ้ยพี่
ร้อยบางคนได้ร้อยสี่สิบสามบาท
ทุกคน
พี่แซมคือ
เฮ้ย
คือโคตรสบายเลยพี่ คือมันสบายมากผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะ
ทุกคน
อ๋อ
แต่จริงๆ good
เฮ้ย
V-line จริงๆ good
เฮ้ยวีไลน์กามินทำวีไลน์อ่ะ
จริงๆสบาย
อ๋อ
เอ
สบาย
ใช่
อ
시원해. 오!
โอ้ยนวดมา
잠깐만 잠깐만
เออเออมัน
เฮ้ย
กันก็ได้
ทุกคน
ไปไป
지아요 นะคะทุกคนทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แน็กแน็กแน็ก จริงจริง
ไหนไหน
아니 아니
จริง
เอ้ยเอ้ย
이 거 이거
เฮ้ย
커플 필수템이에 요.
เฮ้ยมันสบายจริง
อ๋อมันเป็นมันเป็นสินค้าของคู่รักนะที่กามินบอก
ไหนอยากลอง อยากลอง
Yes, 커플 필수템.
เฮ้ย เฮ้ยใครปวดหลังได้
อ่ะอันนี้
นี่แกดูดิ
เอ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออ โอ้อ่ะเออสบายจริง
เฮ้ย
แบบว่าตรงขมับอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันมันออกแบบมาได้แบบเข้าร่องตาพอดีพี่
จริง
เฮ้ยอรรถประโยชน์
เอ้ยกามินดูกามินเฮ้ยกามินเอาสลายไขมันหน้าท้องอ่ะ
เอ้ย
เออ
아니 ทุกทุกคนเซลลูไลท์
เออจริง
don't worry เซลลูไลท์
อ๋อ
เออน้อง
don't worry
เฮ้ยเซลลูไลท์
จริงๆหนึ่งร้อย얼마 얼마 หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
เซลลูไลท์ finish
หมดไปร้อยอันแล้วอ่ะ
บางคนได้หนึ่งร้อยสี่สิบสามบาท
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยไอ้แต่มันนวดดีจริงงง
เฮ้ย
ทำไง
เฮ้ยแม่งมันออกแบบให้ทำเองนะแตงอ่ะไม่อันนี้อีกครั้งนึงอ่ะแล้วลองนวดแค่ตรงคอนี้อ่ะสบายสบายอ่ะดูดูดูแค่รอบ คอ
Good, good, good.
เออเอาดิเออ เอาดิ
เอ้ยมันสบาย
เออ
เฮ้ยมันดี
เฮ้ย
아니 here, please.
เฮ้ย นี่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 ดูดู
아 니 here.
ขาดินี่ดู
아 니 here, please.
ดู
เฮ้ย
아니 here.
เฮ้ยมันกำลังดี
Okay, good.
อ่ะร้อยเท่าไหร่
Thank you.
ร้อยห้าเก้า
ร้อยห้าสิบเก้าบาท
ร้อยห้าสิบเก้าบาทบางคน
คือแต่ก่อนเนี่ยผมจะบอกให้ว่าไอ้เครื่องนวดพวกนี้มันจะเป็นแบบไม้เพราะมันแบบ
เออ เกรงหน้าท้องด้วยนะคะเวลาเล่น
เดี๋ยววนเดี๋ยววนเดี๋ยวเดี๋ยว เติมร่ม
โอ้ย เอาลง
아니요. Sorry.
เดี๋ยวมินสู้ๆ
กามินกามินนับเก่ง
เย้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ยืนหล่ออยู่นั่นนะช่วยหน่อย
กามิน very hard.
นะ